สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสู้ขู่สุคนเด้อพี่น้องครับผม ทั้งผู้อยู่ต่างประเทศและก็ผู้อยู่ในประเทศนะพี่น้องเนาะนะครับผม เอาพี่น้องครับผมมื้อนี้เฮาพี่น้องนะครับผมมาอยู่ที่วัดบ้านละเวเด้อพี่น้องเด้อ งานบุญพระเวทบ้านละเวพี่น้องครับ ทรงสิเป็นงานใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง นะครับผมเฮาอยู่ที่จังหวัดอุบลเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอำเภอพิบูลมังสาหารพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศโดยรวมพี่น้องบรรยากาศรอบงานนะครับผม <coughs> ว่าทีมงานเขาเป็นอยู่จั่งใดนะครับผมเพราะว่ารถบัสคันขาวของเอ่อคันของโตนะครับ ที่นั่งเมื่อคืนนี้มาฮอดประมาณตีหนึ่งกว่าๆพี่น้องครับ ฮอดประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับผม <coughs> สภาพความเป็นอยู่เมื่อคืนนี้ก็ นอนศาลาพี่น้องนะครับ บางส่วนก็นอนศาลาแหน่ นะครับห่าลางคนก็หาหม้องอยู่หม้องเซาใต้ร่มไม้ใต้หยังไปซั้นล่ะพี่น้อง นะครับเนาะ สวัสดีสวัสดีครับ ฮะ เอาเขาก็ถ่ายคลิปเอายอดวิวยอดไลค์ซะแล้วล่ะช่องหลัก ช่องหลักเนาะ
ตั้งรักว่ะ
หลักชิ้นงัวนี่แหละ
รัก
เฮ็ดหยังในไลฟ์สดบ่
กับเปิดรถล่อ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 รถกระบะโอ้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
ล่อรถอันเวทีครับกำลังมาถาพี่น้องดูกัน
เอาว่าท่านมาบ่
มายังไม่หมดกำลังตามมาอยู่นะครับ
ยังจะรถวิธี
รถอ่าเนี่ย
เอ้า คันฮอดอะไร
อันนี้คันรถประมาณฮอดแล้ว
โอ้คันคันไม่เจอได้บ่เนี่ย
กำลังตามมา
โอ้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 
สวัสดีพี่น้องช่องเพจโตนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาถ่ายบรรยากาศโดยรวมกัน
ฟังหาหมองจอด
เดี๋ยวนะพี่น้องครับรถลุงตู่ก็ฮอดแล้วพี่น้องครับ รถลุงตู่เป็นฮอดแต่เมื่อคืนบ้างพี่น้องนะครับผม อันนี้ก็จะประกาศโดยรวมบรรยากาศโดยรวมพี่น้อง นะครับผมความเป็นอยู่นี่แหล้วพี่น้อง ขึ้นเพิ่นกับพากันนอนอยู่นี่แหละพี่น้องครับ เราไปสัมภาษณ์ลุงตู่กันพี่น้อง ลุงตู่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
ครับมา
ได้อะไรกิน
มองมาแล้วพุ่นกลางบ้าน
โอ้เนี่ย ฮอดจะโดนเลยติแม่เนี่ย
ฮะ
ฮอดจะโดนเลยเนี่ย
อืม
เอาเต
อันนี้มาแล้วนอนอยู่ปั๊มเลยลูกมื้อนี้เขามาแต่เมื่อคืนนอนปั๊มพี่ๆเขาเลย
พักอยู่ปั๊ม สะดวกสบายให้กัน
พี่ที่แม็กแห่งสำบายตักป่าพ่อไม่เตียง
เอามันมีเคสสักผ้าบ่อนปั๊มเลย
เอาพี่ที่แม็กนะ
โอ้
มันจะเขียนว่าแม็กแคมนะ
เอาครับครับครับเข้าใจแล้วบัดนี้คือจังเที่ยวเขาไปพักอยู่
ละ มีหอด หมองนั่งพร้อม
เออ
มีหอดหมองนอนมีหอดห้องน้ำมีหอดหมองซักผ้า
โอ้
ว่าจะมีบัตรไปบ้างไว้ปั้นอย่างเดียวจะขังกับปั้นโลด
ตีเอาสิบ่ได้เป็นสมัครสมาชิกไปติ
สมัครนานหลายเฮ็ดเลย
เนาะสะดวกเนาะ
เฮ็ดไรพอเฮาไปจังซี่
หาเทื่อ หาเทื่อเป็นหาเทื่อได้พักแรมก็ยังงวดนั่นเนาะ งวดเขาเป็นหลายๆแหม
ปั้นปุ๊บมันมีเครื่องปั้นแห้งพร้อมเครื่องอบแห้งเขาก็เอาเขานี่จ่อปั้นแห้งบ่ต้องตาก
เออ โอ้โอ้นี่พี่น้องได้ข้อมูลแล้วพี่น้องเอ้ย
สบาย
สิได้ไปหาสมัครอันบัตรอัน พีทีแม็ก แม็กแคมป์บ่ แม่หน่อยครับลุงตู่เพิ่นก็มาฮอดวังหันพี่น้องได้แนวอยู่แนวกินแล้ว นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ บางต้นบางตอนพี่น้องครับ หม้องอยู่หม้องเซานะครับโอ้กว้างใหญ่หลายพี่น้องพู้นนะ นะครับ ทีมงานเราก็กำลังตื่นพี่น้องนะครับผม เราก็กำลังตื่น พู้นน่ะพี่น้องโอ้ย บรรยากาศโดยรวมบรรยากาศโดยรวม นี่ล่ะพี่น้องครับชีวิตหมอลำ พื้นที่เล่นเราก็กว้างอยู่เดะพี่น้องครับ ก็น่าจะกางเต็นท์ในศาลาก็ได้นะครับผม คาดว่านะครับแล้วก็จะอ่า สามารถเขียนอู่ก็ได้เด้อพี่น้องอันนี้รถเครื่องไฟเด้อพี่น้องรถไฟนะครับ เป็นไฟแสงสีเสียงนะครับผมที่ประดับในงานให้สวยงาม นะครับยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องครับโอ้ เพิ่นก็กำลังหาหม้องหาบ่อนจอดใหม่พี่น้องครับผมเพราะว่าน่าจะเริ่มเอ่อ ทยอยกันมาเฮ็ดตั้งเวทีแล้วนะครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวพาไปเบิ่งอั่นเด็กน้อยก่อนพี่น้องเมื่อคืนนี้อั่น นอนใกล้กันพี่น้อง หม้องนอนใกล้กัน อาจจะมีเอ่อเสื้อผ้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับผมเสื้อผ้าที่เขาเจ้าซักมาตากนะครับ ก็เป็นธรรมดาของชีวิตหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องเมื่อคืนนี้เอ่อโตนพรัตน์กับอันไอ้เทียนนอนนี่แหละพี่น้องกับพ่อใหญ่เมียง พ่อเมียงอันเจ้าของรถคันนั้นสีน้ำเงินนะครับรถแดนเซอร์คันสีน้ำเงินพากันนอนนี่แหละพี่น้องครับโตที่เขียนอูไอ้เทียนก็เขียนอูแต่ว่าพ่อเมียงนี่นอนเทิงเตียง นะครับ โอ้ ลูกๆพากันตื่นหรือยังน้อ ห่มผ้าแล้วพี่น้องโอ้ย เด็กหญิงหลอด บ่พากันลุกกันตื่นบ่เด็กน้อยนี่ เฮ็ดหยัง ตื่นแม่
ไม่เอาอ่ะ
หลอดตื่นแม่ ป๊าดมีแต่ผู้เปียๆ <laughs> อืม ไม่อย่างนั้นนี่
อย่ามาหาทาย
เอาให้ทายเนี่ยเขาก็อยากทายพระเอกหมอลำเนาะ
บอ
ลูกๆไปหากินข้าวกินน้ำ
ไอ้โต ยากว่า มันแห่งเก่าอยู่
เมื่อคืนนางเอกโอเอะแท้เนาะนี่เนาะ แม่นบ่วะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย
โอ้
แม่นนางเอกโอเอะบ่ครับ
บ่แม่นค่ะ
ฮะ
บ่แม่น
บ่แม่นจังไดไสกันน่ะ
นางเอกว่าเก้าปานนี่ดอก
เอาโบกหน้ามาเบิ่งกันน่ะโอ้ยทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
เว้ย ถ้าจะไปคือผู้ไทยอันตื้อสามารถตดเป็ดเป็ดหรอพี่คะ
เอาโอ้ยอย่าว่าออกกล้องหลายอย่าอายพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหลายอยู่เด้อนี่เป็นร้อยอยู่เด้อนี่
เออ
เอาพี่น้องครับผมนี่แหละครับผมบรรยากาศเบื้องต้นเบื้องต้นพี่น้องครับผม <coughs> เมื่อคืนนี้ ก็พากันพากันเซาอยู่นี่แหละพี่น้องครับผม แค่นี้พี่น้องครับเมื่อคืนนี้บ่บ่บ่มียุงแทบจะบ่มีเลยนะครับ แทบจะบ่มียุงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี่แหละพี่น้องนะครับผม โอ้เอาไม่เขียนภาพผู้ใดมาแล้ว นี่แหละพี่น้องครับไอเทสแล้วสิเขียนอูข้างในนะพี่น้องนี่ส่วนตัวสิเขียนอูตัวนี้ครับอันนี้คืออูประจำเลยพี่น้อง อูตัวนี้นี่ซื้อ บูชามาต่อจากกันไอแซกนะครับผมเซกี้ผีจอปากนะครับผมไอ้ซ้ายนี่แหละพี่น้องบูชาต่อเรานะครับ เราของเคียงใส่นะครับผมโอ้ เพิ่นพ่อค้าแม่ขายก็กำลังทยอยกันมาตั้งห้านแล้วพี่น้องนะครับ งานใหญ่เติบเลยนี่พี่น้องนะครับโอ้เป็นศาลาอันนี้สิเป็นโบสถ์เป็นสิมเพิ่นบ่นี่พี่น้องนะครับผมงามแฮงพี่น้อง อันนั้นทางนั้นก็สิเป็นโซนเครื่องเล่นเด้อพี่น้องเด้อมีเด้งดึงมีม้าหมุน มีลูกโป่งโอ้ย คิดฮอดสมัยแต่กี้แต่สมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยเด้เนาะ มักแท้เด้นี่พี่น้อง แอวยายไปเล่นแอวแม่ไปเล่นพุ่นเด้อพี่น้องเนี่ย โอ้ แสดงว่าเป็นงานงานใหญ่เติบคักอยู่เด้อพี่น้องครับผม งานบุญผะเหวดเด้อพี่น้องบุญผะเหวด วัดละเวพี่น้องครับผม วัดบ้านละเวอำเภอพิบูลนะครับผม จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง นะครับ ให้สัมภาษณ์เนี่ยไอ้วัก
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับพี่น้องป้องไปครับ
ไปอยู่ใส่มาก็เมื่อคืนนี่คือว่าเห็นน้ำหาตัวอยู่นี่
ฮะ
ฮะ
ขึ้น
เออ
ขึ้นอยู่บ้านเจ้าภาพหมดแล้วครับ
โอ้ไปกินข้าวเย็นเจ้าภาพจี
ครับไปนอนกินข้าวลิงอยู่ในวัดครับ
<laughs> เจ้าตัวข่อยแม่นบ่เมื่อคืนมันเนี่ย
ตัวว่า
ตัวว่าฮอดหน้างานแล้ว
เอาก็ฮอดหน้างานฮอดหน้างานงานมันขึ้นไหม
โอ้ยก็บ่ว่าบ่ทันได้ไปไสฮอดไสอยู่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ
เอาก็ว่าฮอดหน้างานไหม
เออก็แม่นอยู่เจ้าก็ใช้ศัพท์ใหม่แหน่แม่เนาะ
โอ้จักแล้วก็ว่าหน้างานเนาะ
โอ้ยข่อยแฮ่งบ่ป่องข่อยแฮ่งคนนั่นสมองหมอบ
โอ้
เงือดไหลเนาะ
ครับ
มาฮอดแต่โดนแล้วบ่อ้าย
มาฮอดเมื่อกี้นี่ครับเพราะว่า
โอ้
ออกจากบ้านก็สามสามทุ่มครับ
โอ้
จากบ้านงานอยู่หุ่น
โอ้หม้องเราไปเล่นเมื่อวานน่ะ
แม่นครับ
อันอยู่อันอัน สาอัน สาอนุดาตโอ้สาแก้ว
ตะแก้ว ครับ
โอ้กิน
แต่แกก็สาขวดแล้วครับ
อีนั่นก็ได้ซาปลา
ครับ
เอากินข้าวไปก็กินข้าวกินหยังไปนี่
ยังยังยังซื้อเนื้อกินมาแล้วครับไม่เจอซื้อเนื้อกินมาแล้ว
ติ โอ้
ถ้าไม่เจออยู่
ถามแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดไว้
บ่นั่นคือทำได้รู้มาแล้วล่ะ
เอาติ
ครับปิ้งกวกปิ้งไก่ปิ้งกบมัน
โอ้โธ่ปิ้ง
กบยันอัว
ปิ้งกบก็มีติ
มีมีมี
ติซื้อมาให้แต่ปิ้งกบแหม
ฮะ
ซื้อมาใส่ไปซื้อหรือไปลัก
มาตะ ไปลักโอ้ยเนาะ คือ
พระเอกติอัตคัดตื่นแล้วติใหญ่ตื่นแต่โดนแล้วแต่ว่า
บ่ บ่ทันได้ตื่น
ติ
<laughs> มาจวดแน่นอนครับ
มื้อนี้
ว่าสิชวนพระเอกโตย่างไป
หา
หา
อันให้
ไปทงหน้าตอนนี้มือเปล่าอยู่ครับนี่สองโลไกลๆนี่
เออ แม่นบ่เขาสิรู้เพิ่นสิรู้จักเราบ่ล่ะอ้าย
ครับ เอาไปเล่นแม่ไปไหวปู
โอ้เพิ่นเอ่อเพิ่นมีพญานาคใหญ่อยู่หั้นเนาะ
พญานาคไหม อืมไป
โอ้แต่ว่าจั่งใดก็ช่างเด้อเจ้าตั๋วข้อยเดะเมื่อคืนนี้ข้อยซื้อขนมปังให้ตั้งว่าสองห่อ
เออ
กับนมเปรี้ยวกระป๋องหนึ่ง
เออ
ข้อยย่างนำหาคนอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่
โอ้ยยังยังไงบอกเราท่านบ่เห็นให้จุดธูปบอก
<laughs> จุดธูปบอกเอิ้นใส่หม้อหนึ่งติ
เออจุดธูปบอกมาเด้อออกมาเด้อเสียบ
โอ้ยเนาะ ถามผู้นั้นก็บ่เห็น
ธูปปักไว้นั่นก็ว่างขนมเส้นนั่นก็แล้วตัว
อืมไปไปถามมันว่าสิไปถามมันยายปอแม่ปอก็นอนหลับ
เออ
บ่ถามไผบ่เห็นข้อยก็ซัดเองซะสองห่อน่ะ
เอออิ่มขอหมอ
อิ่มข้าวหม้อโอ้อิ่มข้าวหม้อเลยว่าแน่นท้องอิ้งติ้ง
ครับ
บีบก็บ่บุ้ม
บ่
อือเอาซั้นล่ะ
ไปรุ่นครับเบิ่งบรรยากาศรถมื้อนี้ไม่ได้รุ่นนะครับมื้อนี้
เอาพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่ได้รุ่นมื้อนี้บ่ได้รุ่นนะครับผมก็คือว่าเต็มระบบ
ครับ แล้วแล้วแล้วยังไงก็แล้วครับ
เต็มระบบ แม่นครับผม
แต่สองทุ่มก็ตั้งมาแล้วล่ะครับ
<laughs> เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อพี่น้องครับฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดฝากหัวซิงไข่นำเด้อพี่น้องครับผมมื้อนี้บ่มีรุ่นพี่น้องครับผมเพราะว่าทีมงานเรามาแล้วมาเก็บสุคนแล้วนะครับผมฝากพี่น้องกดติดตามกดฟักตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมผู้ที่กดแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับผมผู้ที่ยังบ่กดก็ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นลูกในป่านเป็นหวานในกระทางนะพี่น้องเด้อพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับขอบพระคุณครับ